สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้การเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C สำหรับขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมนะครับ โดยเป็นการศึกษาตัวอย่างของการใช้คำสั่ง if นะครับ ซึ่งจะทำงานแบบ สอง ทิศทางนะครับ โดยจะทำการตรวจสอบค่าของตัวแปร หนึ่ง ตัวนะครับ และให้ในส่วนของผลลัพธ์ที่เป็นจริง มีหน้าตาเป็นยังไง ให้ในส่วนของผลลัพธ์ที่ออกมาในลักษณะของเท็จนั้นมีหน้าตาเป็นยังไง ทำการเปิดโปรแกรม Turbo C ครับ จากนั้นครับทำการคลิกในส่วนของเมนูไฟล์และเลือก New นะครับ ก็จะปรากฏนะครับหน้าต่างในส่วนของการเขียน source code เราจะมาทำการทดลองนะครับในการเขียน source code เพื่อจะดูการทำงานของคำสั่ง if นะครับในภาษา C จากนั้นครับทำการคลิก source file นะครับเพื่อทำการ save เลือกในส่วนของไฟล์และเลือก save นะครับทำการตั้งชื่อไฟล์นะครับและเลือก source file เป็นในส่วนของ source file ที่เป็นภาษา C นะครับในที่นี้ครับผมจะทำการตั้งชื่อไฟล์นะครับจากนั้นคลิกโอเคนะครับเพื่อเป็นการ save ในส่วนของ source file ครับคราวนี้เราดูการทำงานของ source code นะครับในการทดสอบเงื่อนไขนะครับในลักษณะสองทิศทางครับ อันดับแรกครับ include stdio dot h นะครับก็จะเป็นการนำเอาแฟ้มที่ชื่อ stdio dot h นะครับมาทำการประมวลผลร่วมกันในตัวโปรแกรมนะครับฟังก์ชัน main นะครับตามด้วยวงเล็บปีกกาเปิดก็จะเป็นส่วนของ body หรือว่าส่วนของตัวโปรแกรมนะครับตอนนั้นครับเราเริ่มทำการสร้างตัวแปรที่ชื่อว่า score ขึ้นมานะครับโดยสร้างเป็นตัวแปรที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ integer score ตอนนั้นครับภายในภาษา C ก็จะมีคำสั่ง scanf นะครับสำหรับการรับค่าจากคีย์บอร์ดนะครับ โดยที่ scanf นะครับและตามด้วยในส่วนของ percent d ตัวนี้ก็จะเป็นการรับค่าที่เป็นจำนวนเต็มจากคีย์บอร์ดนะครับตอนนั้น scanf ครับก็จะทำการนำค่านะครับไปเก็บไว้ในตัวแปร score นั่นเองนะครับ เงื่อนไข if ในลักษณะ สอง ทิศทางครับ หลังในส่วนของวงเล็บก็จะเป็นจริงนะครับ แต่ถ้าหลัง else ก็จะเป็นกรณีที่เป็นเท็จนั่นเองนะครับ เรามาดูกรณีที่เป็นจริงครับ ถ้านะครับการตรวจสอบด้วยการใช้ if ตัวแปร score มีค่ามากกว่า ห้าสิบ นะครับ ก็จะทำการ print นะครับ บอกว่า you pass มากกว่า ห้าสิบ แล้วก็ตามด้วยค่าในตัวแปร score แต่ถ้ากรณีที่เป็นเท็จครับ ก็จะทำการพิมพ์ผลลัพธ์นะครับ ด้วยคำสั่ง printf แล้วบอกว่า you fail นะครับ น้อยกว่า ห้าสิบ แล้วก็ตามด้วยค่าของตัวแปร score จากนั้นทำการจบในส่วนของโปรแกรมนะครับ ด้วยเครื่องหมายปีกาเปิดนะครับ เราจะทำการทดลองการ run source code ครับ คลิกในส่วนของ debug นะครับ และคลิกในส่วนของ run จากการรันด้วยการใช้โปรแกรม Turbo C พัดๆนะครับ เราจะเห็นได้ว่าปรากฏหน้าต่างขึ้นมา แล้วก็เคอร์เซอร์นั้นรอการทำงานอยู่ ก็คือรอการกดคีย์บอร์ดนะครับ ตอนนี้คำสั่ง scanf นั้นเริ่มทำงาน แล้วก็เริ่มทำการที่จะรอรับค่าจากคีย์บอร์ด ในที่นี้ผมพิมพ์ เจ็ดสิบเจ็ด ลงไปนะครับทำการกด enter ก็จะปรากฏในส่วนของข้อความที่ได้จากคำสั่ง printf ครับ บอกว่า you pass มากกว่า ห้าสิบ นั้นหมายความว่านะครับเงื่อนไขของการตรวจสอบตัวแปร score นั้นมากกว่า ห้าสิบ นะครับเพราะเราพิมพ์ค่าที่ได้รับนะครับจากการรอของฟังก์ชัน scanf อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขเป็นจริง you pass ทดสอบรันอีกครั้งหนึ่งครับ คลิก debug และคลิกในส่วนของ run นะครับ ผมพิมพ์ในส่วนของ สิบแปด นะครับ scanf รับ สิบแปด ไปนะครับ และก็เข้าไปสู่ในเงื่อนไขที่เป็นเท็จนะครับ ก็คือจะทำงานคำสั่งหลัง else printf you fail นะครับ score ที่ทำการป้อนเข้าไปนั้นน้อยกว่า ห้าสิบ ก็คือ สิบแปด นะครับทำการป้อน สิบแปด เข้าไปก็จะพิมพ์ข้อความที่เป็นเข้าสู่เงื่อนไขของการเป็นเท็จก็คือ you fail นั่นเองนะครับ อันนี้คือกระบวนการในการทดสอบนะครับ การเขียน source code ด้วยภาษา C นะครับ เพื่อที่จะดูการทำงานของการใช้เงื่อนไข if ครับ ขอบคุณครับ